สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี สวนดาบนาดาบนาพาเฮ็ดพาทำ วันนี้ดาบนาจะพา เพื่อนๆมาโรยสตาร์เกิ้ลจีรอบๆต้นต้นทุเรียนเฮาเนาะพี่น้องเนาะสตาร์เกิ้ลจีพี่น้องดาบนาก็ได้ไปซื้อมาแล้วล่ะครับ เอ่อวันนี้ดาบนาจะพาพี่น้อง โรยตามโคนต้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสวนดาบนาระบาดแห้งพี่น้องอ่า ก็ฉีดยาแล้วล่ะพี่น้องก็ตัวใดมันอยู่ตื้นแน่ก็มันก็ฟอเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนไข่ไข่ตัวใดน่ะที่เขาอยู่ฝังลึกฝังลงไปถึงเนื้อเยื่อของต้นทุเรียนเฮาแล้วก็ ฉีดยาไปก็มันบ่ถึงพี่น้องมันเข้าบ่ถึง เสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มเติบโตเป็นตัวอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เจาะโคนต้นเฮา ตัวไหนแตกก่อนก็เจาะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ย่างรอเบิ่งทุกมื้ออยู่ก็ มันก็บ่เห็นพี่น้องพอเขาเจาะไปเจาะมามันก็ทะลุออกมาก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ค่อยรักษา บาดนี้ อ่าก่อนก่อนดาบนาจะไปพาไปโรยเนาะดาบนาก็สิเว้า คุณสมบัติมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คือจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ดาบนาเนี่ย ก็บ่ได้ขายของนะพี่น้องเพราะว่าดาบนาใส่ ใส่แล้วมันอยู่ดาบนาก็เลยแนะนำให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ไป อยาก เฮ็ดตามเนาะพี่น้องเนาะ ดาบนาก็แนะนำให้ เอฟ ซี เพื่อนๆ เอฟ ซี สวนดาบนา เพื่อผู้ใดจะไปปรับใส่สวนเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด ต่อสวนทุเรียนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ดาบนาก็ใส่ดีอยู่ครับ ก็เลยบอกต่อ คือจังซี่ครับพี่น้องหลังจากที่ดาบนาฉีดยา ไซเปอร์เมทรินสามสิบห้าบวก โพรฟี โนฟอร์ดนะพี่น้องบวกกัน แล้วก็บวกเพิ่มอีกตัวหนึ่งคืออีมาเมติน อีมาเมติน อีมาเมตินนี่เขาจะเก่งเรื่อง เรื่องนอนพี่น้อง เก่งเรื่องนอน อ่าเขาจะฆ่าหนอนพวกหนอนเนี่ยเขาจะเก่งพี่น้องแล้วก็ไอ้ ไซเปอร์เมทรินนี่เขาก็เก่งเรื่องหนอนด้วยกันครับแมลงแมลงปีกแข็งพวกแมลงปีกแข็งเนาะพี่น้องเนาะ พวกไอ้ โปรฟีโนฟอร์ดนี่ก็เขาเก่งพวกแมลงปีกแข็งพี่น้อง ผสมกันแล้วเวลาเขาฉีดปุ๊บ อ่าหนอนก็สิตายพี่น้องหนอนจับใบแน่หนอนเจาะลำต้นแน่ไข่มันก็ฟอพี่น้อง เขาฉีดนั่นแต่ว่าไข่ของแมลงมะลินี่บางตัวเขาเขาแกะแกะแกะเขาแกะแกะแล้วเขาก็วางไว้ตรงเปียกตรงผิวมัน ผิวต้นทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะที่นี่เวลาเขาฉีดยาไข่เขาก็ฟอพี่น้อง ก็จะเห็นห้อยกัดธรรมดาอยู่ที่นี่ บางตัวเขาฝังลึกพี่น้องเขาฝังเขาไปเป็นเส้นสองเส้นเนาะพี่น้องเนาะจนถึงเนื้อเยื่อเนาะพี่น้องเนาะ ฝังเขาเป็นเส้น ก็บ่รู้ว่าเขาฝังวิธีใดเนาะพี่น้องเนาะแมงมะลิ อ่า ไข่ที่เขาฝังลึกกับพี่น้องที่มันบ่ถือยา เขาก็จะเริ่มเติบโตเป็นตัวอ่อนที่นี่เขาก็ไปเจาะเนื้อเยื่อของ ทุเรียนเฮาพี่น้องนี่นี่ ยาที่เขาฉีดไปมันใส่บ่ได้พี่น้อง ว่ามันอยู่เลิก ตัวที่ใส่ได้คือสตาร์เกิลจีพี่น้องสตาร์เกิลจีที่ผมยกให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับนี่ เออใส่แบบไหนพี่น้อง อ่าสสสสตาร์เกิลจีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาใส่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ถ้าเฮาต้องใส่กับพวกไอ้ พวกเบี้ยเบี้ยของกันแตงโมเบี้ยพวกแตงกวาเนาะพี่น้องเนาะ เบี้ยของแตงแคนตาลูปพวกนี้นะถ้าเป็น เต่าทองแมงเต่าทองมาจับมาจับใบจับหนังเนี่ยกินใบเนี่ยเฮาก็โรยโรยนะครับเนาะพี่น้อง โรยแค่หางซ้อนกับพ่อเนาะขั้นต้นน้อยๆโรยแค่หางซ้อนเดียวกับพ่อ เขาสิตายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพี่น้อง ถ้าเป็นพวกเบี้ยพวกไก่พวกแตงเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขาจะไอ้แมงเต่าทองจับ จับใบกินใบเนาะพี่น้องเนาะหรือฟักทองพวกนี้ครับ ใช้ได้ดีแต่ว่าเขาสิมาใส่กับต้น ทุเรียนเขาเนี่ยเขาต้องโรยโรยรอบก้นต้นคือกันพี่น้อง โรยรอบคือกันแต่ว่าเขาต้องรดน้ำน้ำเลยพี่น้องเด้อ รดน้ำเพื่อว่าให้เขาดูดสารพิษเนี่ยสารสตาร์เกิลจีนี่ ขึ้นไปตามท่อน้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะขึ้นไปตามเนื้อเยื่อของต้นทุเรียน จะให้ต้นทุเรียนเขาเนี่ยเป็นพิษพี่น้อง เป็นพิษ อัน แล้ว หนอนเจาะลำต้นเนี่ยเขาจะไปเจาะไอ้ตรงนั้น เนื้อเยื่อดูดกินสารอาหารนะครับพี่น้องเนาะ ดูดกินสารอาหารที่ต้นทุเรียนเขาดูดขึ้นไปจากดินนะพี่น้องเขาก็ไปดูดกิน หนอนก็สิตายพี่น้อง หนอนก็สิตายทันทีเลยพี่น้อง เฮ็ดให้ต้นทุเรียนเฮาบ่เสียหายหลายพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาบ่ใส่ไปปั๊บเนี่ยเขาสิบางทีเฮาเฮาเลาะบางส่วนมันบ่เห็นบางทีมันอยู่สูงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ยอดอยู่ปลายจังซี่นะเฮาเฮาเหลียวบ่เห็นจังซี่ เขาก็สิกินไปเฮ็ดให้ต้นทุเรียนเฮาเสียหายหนักเนาะพี่น้องเนาะเกิดว่าเขาเป็นตัวใหญ่แล้วเนาะก็เป็นตัวซ้ำผมมือซ้ำอีกคอยแล้วนี่ ถึงกับทุเรียนเขาถึงกับขาดเลยนะครับพี่น้องถึงกับถึงกับสงักการเจริญเติบโตเลยเลยนะครับพี่น้อง หรือว่า อ่าเขากินตรงโค่นโค่นคือจังของของดาบหน้า ที่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแหละครับ เพราะเขาเจาะโค่นต้นพี่น้อง ที่นี่ เจาะโค่นต้นหลักเจาะรอบเนาะพี่น้องเนาะเจาะรอบโค่นต้น เฮ็ดให้เขาแบบว่า ชะงักการเจริญเติบโตพี่น้องทั่วเขาจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาหุ้มกันได้เนาะก็ใช้เวลา หลายเดือนพี่น้อง บางบางครั้งถ้าเขาเจาะลึกหลายทุเรียนเขาก็อาจจะตายไปพี่น้อง ดาบหน้าก็เลยจะพาพี่น้องมาโรยสตาร์เกิลจีมือนี่พี่น้องเพื่อป้องกัน บ่ให้หนอนเจาะ ลำต้นเขาดูดสารพิษไปแล้วเขาจะตายอยู่ในอยู่ในลำต้นเขาพี่น้อง ไปพี่น้อง ดาบหน้าจะพาพี่น้องไป โรยเบิ่งว่า จะโรยขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะแต่ละต้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าดาบหน้าจะพาพี่น้องไป ไปโรยพี่น้องมื้อนี้ ไปพี่น้องไปกันเลยเนาะไปนำกันเลย ครับพี่น้อง การโรยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางหน้าสิ โรยรอบๆก้นต้นสิเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ ครับพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ นี่แหละครับนี่ เขาโรยประมาณนี้ครับพี่น้องต้นต้นเขาประมาณนี้พี่น้องนี่ ต้นเขาประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ ก็ก็โรยอยู่ประมาณนี้ครับโรยโรยรอบโคนต้นแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า โรยซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ ครับผม โรยเสร็จแล้วเขาก็เขาก็รดน้ำน้ำเด้อพี่น้องเด้อรดน้ำเพื่อให้เขาสารเขาละลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาเป็นแบบนแบบเม็ด นี่ครับครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่ก็รอยเสียหายจากเขาเขาเขาหนอนเขาเจาะขึ้นกันพี่น้อง อ่าพ่อ มันเข้าไปลึกแน่ ที่นี่เขาฉีดยาแล้วมันบ่มันบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ พอมันบ่ถึงเรามันก็ มันก็โตเป็นแตกเป็นตัวอ่อนที่นี่เขาเขา เขามองเห็นได้เขาก็สามารถที่จะฆ่าได้แล้วก็ สามารถที่รักษาได้เนาะพี่น้องเนาะจนหายเนาะ เบิ่งแผลนี่พี่น้องนี่ครับแผลนี่นี่ เห็นบ่ครับนี่นี่เห็นมือตามหน้าบ่ครับนี่ อันนี้แผลนี่เขากัดฝังไข่คือกันพี่น้องแต่เขาฉีดยาฉีดแล้วเขาก็ ไข่เขากับฟอพี่น้องไข่เขากับฟอ ไข่เขากับฟอแล้วตามหน้าภาพไปเบิ่งอีกที่หนึ่งครับพี่น้อง ยังเช่นต้นนี้คือพี่น้องนี่ อันนี้รอยเขากัดคือกันนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่ อันนี้รอยเขากัดคือกันรอยเขากัดฝังไข่คือกันพี่น้องแต่ว่า เขานั่นนั่น อ่าสึกสึกยาฉีดพี่น้องนี่ครับนี่ ถึกยาฉีดไข่เขาฟอแล้วเขาก็จะบ่บ่นั่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแผลนี่ครับนี่เห็นบ่ครับนี่ แผลนี่เนี่ยเขาฝังลึกพี่น้อง เขาฝังลึกแล้วไข่เขาฝังลึกแล้วเขาเป็นตัวอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอเขาเจาะหลาบหน้าเห็นหลาบมากแล้วก็เลยรักษาเนาะพี่น้องเนาะ ตามรักษาตามที่ตามหน้า ลงคลิปนั่นแหละพี่น้อง บ้านนี้เฮ็ดจังไดเฮาบางบางต้นเฮาก็เหลียวบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเฮามองบ่เห็น ช่วงที่เขาระบาดแห้งใช้ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ดาบหน้าก็ อยากประหยัดต้นทุนแน่ก็บ่อยากใส่สตาร์เกิลจีเนาะพี่น้องเนาะซองหนึงก็สองร้อยกว่าบาทก็แพงแน่แต่ว่าเขาก็ใส่ดีเนาะพี่น้อง เฮาเฮาก็เลยป้องกันซะพี่น้องเอาโรยๆซะครับโรยสตาร์เกิลจีตามที่ดาบหน้าพาโรยล่ะครับ อ่า เขาก็จะได้ละลายขึ้นไปเขาก็จะได้เป็นพิษเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ ด้วงที่มันเจาะอยู่ในลำต้นที่เราเฮามองบ่เห็นนะพี่น้องเขาก็สิเขาก็สิตายในลำต้นเลยพี่น้อง อ่าเขาก็สิซอยต้นทุเรียนเฮาได้ดีพี่น้อง ครับพี่น้อง ตั้งแต่หน้าเดี๋ยวขอตัว ไป โรยสตาร์กันจีแล้วพี่น้องมื้อนี้โรยโรยประมาณนี้แหละครับพี่น้อง โรยประมาณนี้แหละครับนี่ ทำทำนี่ได้อพี่น้องเด้อรอบคนต้นเด้อ โรยประมาณนี้แหละ โรยแล้วก็รดน้ำน้ำเด้อพี่น้องเด้อให้ให้เขาซุ่มๆเนี่ยเขาจะได้ไล่ เขาจะได้ดูดขึ้นไปเป็น สารพิษขึ้นไปเพื่อหนอนเจาะในลำต้นเขามันจะได้ตายพี่น้อง